สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนักปั่นถึงดูเหมือนชอบปั่นจักรยานเกือบกลางถนน ทำไมไม่ไปปั่นไหล่ทาง สาเหตุมันก็มีอยู่มากมายนะครับ แต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ข้อแรก ถนนเปียกมีน้ำขังหรือไม่มีไหล่ทาง ถ้าหากเจอจุดที่มีน้ำขัง นักปั่นก็จำเป็นจะต้องหลบแอ่งน้ำ เพราะเวลาปั่นเป็นกลุ่ม จักรยานก็จะปั่นเรียงแถวกันตามมาติดๆ ล้อจักรยานก็จะวิดน้ำใส่หน้าคนที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งในน้ำก็อาจจะมีส่วนผสมของขี้หมาก็เป็นได้นะครับ และในจุดที่น้ำขัง อาจมีหลุมขนาดใหญ่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ มาดูในส่วนของถนนที่ไม่มีไหล่ทาง ก็อาจจะต้องมีการปั่นออกมากินเลนถนนบ้างในบางครั้ง ซึ่งรถที่ตามมาอาจจะมองเพียงแค่กลุ่มจักรยาน และไม่ได้สังเกตบนถนน ว่าถนนมันไม่มีไหล่ทาง จึงทำให้สงสัยว่าทำไมพวกที่ปั่นจักรยาน ต้องออกมาปั่นกลางถนนกันด้วยนะ ข้อถัดไป รถขับย้อนศร หรือมีรถจอดข้างทาง ขณะที่นักปั่นกำลังปั่นเรียงแถวมาตามปกติ ถ้าหัวลากหรือคนที่อยู่หน้าสุดของแถว เห็นรถขับย้อนศร หรือรถที่จอดอยู่ริมทาง หัวแถวก็จะให้สัญญาณมือ เพื่อให้ผู้ที่ตามมาด้านหลังได้ทำการหลบ ถ้าหากแถวจักรยานมีความยาวมากๆ ก็อาจจะบังรถคันที่จอดอยู่ริมถนน ซึ่งทำให้รถใหญ่ที่ตามมาจากด้านหลัง ไม่เห็นรถที่จอดอยู่ อาจทำให้เข้าใจผิด ว่าทำไมพวกจักรยานต้องปั่นเรียงแถวออกมาบริเวณกลางถนนกันด้วย ต่อไปนะครับ มีทางแยกหรือทางเลี้ยว ถนนบางเส้นทางอาจมีทางเลี้ยวที่ต้องใช้เวลาเยอะในการเปลี่ยนเลน ทำให้ต้องทำการเปลี่ยนเลนล่วงหน้าก่อนที่จะถึงจุดเลี้ยว จนดูเหมือนว่านักปั่นจงใจขับกลางถนนแบบจริงจังมาก เพราะถ้าหากปั่นชิดริมถนนไปจนถึงจุดที่มีทางแยกเลี้ยวเหมือนในคลิป อาจทำให้รถที่ตามมาเพื่อจะเลี้ยวไปทางซ้ายชนกลุ่มจักรยานนะครับ เพราะกลุ่มที่ปั่นตรงไปด้านหน้า จะไปตัดหน้ารถที่กำลังเลี้ยวซ้ายขณะข้ามทางเลี้ยว และเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ข้อต่อไป ไหล่ทางที่ไม่อำนวยต่อการปั่น ข้อนี้หลายท่านที่ไม่ได้ปั่นจักรยานเสือหมอบคงไม่เข้าใจ ว่าทำไมนักปั่นถึงหลีกเลี่ยงการใช้ไหล่ทางในบางที่ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่ามีเศษกระจกที่เกิดจากอุบัติเหตุ หรือเศษแก้วจากขวดเหล้าเบียร์ที่นักเลงได้ปาทิ้งเอาไว้เพื่อความสะใจในยามค่ำคืน หรือสิ่งอื่นๆที่เกิดจากการสร้างถนนที่ไม่เรียบร้อย เช่น เศษหิน เศษทราย ฝาท่อระบายน้ำที่ลึกลงไปไม่ได้ระดับเดียวกับถนน ตะแกรงฝาท่อที่มีรูกว้างเกินไป สิ่งเหล่านี้มันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ยางเสือหมอบเส้นน้อยๆ รั่วซึมได้อย่างง่ายดาย ทำให้เสียเวลาในการปะจนกลับบ้านช้า เกิดการเข้าใจผิดจนทำให้เมียด่า และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางเส้นใหม่สำหรับบางท่านที่ใช้ยางชนิด tubeless ราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะครับ ที่จะมาเปลี่ยนอะไรแบบนี้กันบ่อยๆ ส่วนข้อสุดท้ายนี้มันเป็นเหตุผลที่ดูแย่ ปั่นกลางถนนเพราะเห็นว่าถนนโล่ง ข้อนี้ผมว่าเป็นนิสัยของแย่ๆของตัวนักปั่นเองนะครับ พอเห็นว่าถนนมันโล่ง ก็ปั่นตามใจไม่สนใจใคร กูจะปั่นเรียงแถวหน้ากระดานและใครจะทำไม การกระทำแบบนี้ไม่แปลกหรอกครับ ที่ทำให้ผู้พบเห็นเกิดอาการหมั่นไส้และอยากจะเบียดให้นักปั่นลงไปคุยกับรากไม้หรือกองขี้วัวข้างทางนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดเห็นกลุ่มปั่นจักรยานอยู่ริมข้างทาง ก็ได้โปรดอย่าหัวร้อนเลยนะครับ เพราะนักปั่นเองก็มีทั้งดีและไม่ดี ซึ่งส่วนน้อยแหละที่จะไม่ดี เนื่องจากถ้าหากไม่มีเหตุผลจำเป็น นักปั่นส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเกะกะขวางทางถนนหรอกครับ เพราะพวกเขาก็กลัวโดนรถพาไปรับประทานจนบาดเจ็บพิกลพิการอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันไม่คุ้มเลย ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นว่าทำไมนักปั่นถึงชอบปั่นจักรยานกลางถนน ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ และในคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านทำให้ท่านหายข้องใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ